ผู้ประกอบการนะคะที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการที่เป็นบุคคลธรรมดานะคะ แล้วในแต่ละเดือนเนี่ยก็ไม่ได้มีภาษีซื้อภาษีขายอะไร เวลายื่นแบบภพสามสิบนะคะ ก็ยื่นเป็นศูนย์ตลอดทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะ แล้วอยู่ๆมีเดือนหนึ่งไม่ได้ยื่นภายในกำหนดระยะเวลากำหนดระยะเวลาการยื่นแบบภพสามสิบคือช่วงไหนนะคะภพสามสิบหรือ แวต เนี่ยค่ะ จะยื่นแบบในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า ของเดือนถัดจากเดือนภาษี สมมุติว่าเป็นเดือนภาษีเดือนพฤษภาคม ยอดภาษีซื้อยอดภาษีขายในเดือนพฤษภาคมเนี่ยค่ะ จะมายื่นแบบในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามิถุนายน และถ้าเกิดเป็นยื่นอินเทอร์เน็ตนะ ก็จะยืดเวลาออกไปจนถึงวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนนะคะ ดังนั้นถ้าในเดือนพฤษภาคมเนี่ยเราไม่มีภาษีซื้อไม่มีภาษีขาย เราก็ต้องยื่นเป็นศูนย์ใช่ไหมคะ ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ประกอบการที่เป็นบุคคล แล้วก็ไม่มีภาษีซื้อภาษีขายเนี่ยก็จะยื่นแบบนี้อยู่ละทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนคือยื่นเป็นศูนย์ และอยู่ๆผู้ประกอบการลืมยื่นนะคะ ลืมยื่นแบบภพสามสิบที่มียอดชำระภาษีเป็นศูนย์นะ ในช่วงระยะเวลาการยื่นแบบ คือเลยวันที่ยี่สิบสามของเดือนถัดมาแล้ว และลืมยื่นแบบนี้ต้องทำอย่างไร ต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีภาษีซื้อภาษีขายนะ แต่ผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มมีหน้าที่ยื่นแบบภพสามสิบทุกเดือน ก็คือต้องยื่นเป็นศูนย์เนี่ยทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะคะ ดังนั้นถ้าเดือนไหนไม่ยื่น ถือว่าขาดยื่นแบบนะคะ ถือว่าไม่ได้ทำการยื่นแบบ ดังนั้นถ้าไม่ได้ยื่นแบบภพสามสิบในช่วงระยะเวลาการยื่นแบบนะคะ อย่างที่พี่นุชบอกไว้ตอนต้น ถ้าเลยกำหนดระยะเวลาการยื่นแบบไปแล้วนะคะ จะไม่สามารถเข้าไปยื่นในระบบออนไลน์ของกรมสรรพากรได้นะคะ สิ่งที่ทำได้ก็คือว่าจะต้องไปยื่นเป็นกระดาษที่สำนักงานสรรพากรเท่านั้น แต่ว่าเป็นสรรพากรทั่วประเทศนะคะ สามารถไปยื่นได้ที่ไหนก็ได้ แต่ต้องไปยื่นเป็นกระดาษนะคะ ด้วยยอดภาษีที่เป็นศูนย์ใช่ไหม เพราะทุกๆเดือนเนี่ยเราก็ยื่นเป็นศูนย์อยู่แล้ว ก็ไปยื่นภาษีเป็นศูนย์ แต่ไม่ได้จบแค่นั้นนะคะ ถ้ายื่นเลยกำหนดระยะเวลาการยื่นแบบนะ เลยวันที่ยี่สิบสามของเดือนถัดมาละ สิ่งที่ผู้ประกอบการจะต้องรับผิดชอบด้วยนั่นก็คือว่าเบี้ยปรับนะคะ อย่างน้อยถ้าไม่ได้ยื่นแบบตามกำหนดระยะเวลานะคะ ถ้ามียอดภาษีเป็นศูนย์ ต้องเสียเบี้ยปรับด้วย ห้าร้อย บาทเป็นอย่างต่ำนะคะ ดังนั้นผู้ประกอบการที่เป็นบุคคลธรรมดาที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะ และไม่ได้มีภาษีซื้อภาษีขายนะคะ ต้องให้ความสำคัญในเรื่องการยื่นแบบทุกๆเดือน ให้ตรงกำหนดระยะเวลานะ เพราะว่าภาษีเราไม่ได้เสียอยู่แล้ว เพราะเรายื่นเป็นศูนย์ถูกไหม แต่ถ้าเราขาดยื่นเราต้องจ่าย ห้าร้อย เป็นอย่างต่ำ เป็นค่าเบี้ยปรับค่ะ